ฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีมิตรรักนักช็อปนักแชร์ทั้งหลายวันนี้แย้มีแอปดีๆมาบอกต่อที่ยิ่งช็อปยิ่งแชร์ก็ยิ่งได้นั่นก็คือแอปยูพิกยิ่งช็อปก็ได้เงินยิ่งแชร์ก็ได้เปอร์เซ็นต์เห็นไหมช็อปแชร์ที่อื่นธรรมดาไปเลยจ้ายูพิกเนี่ยนอกจากจะได้สินค้าดีราคาดีแล้วยังได้เงินคืนด้วยว้ช่องจัดประหยัดจ่ายขนาดนี้มิตรรักนักช็อปจะรอช้ายอยู่ใหญ่ต้องรีบไปดานวน์โหลดกันเลย ในแอปเนี่ยก็จะมีสินค้ามากมายหลายประเภทรวมไปถึงสินค้าแบรนด์ดังชั้นนาขึ้นห้างที่พวกเรารู้จักกันเลยแล้วก็ยังมีโปรโมชั่นดีๆด,ดิวเด็ดๆในแต่ละวันให้พวกเราได้จับจ่ายใช้สอยกันอย่างสนุกสนานแต่เราจะได้อะไรมากกว่านั้นถ้าเราเป็นยูพิกเก้ การเป็นยูพิเกอร์เนี่ยนะเราจะได้รับสิทธิพิเศษมากกว่าคนธรรมดาทั่วไปจะ้ะไม่ว่าจะเป็นสินค้าราคาพิเศษหรือว่าได้แคชแบ็กเงินคืนแต่ท่านั้นไม่พอนะจ๊ะถ้าสมมุติว่าเราแชร์ลิงก์สินค้าที่เราซื้อลงไปในช่องทางโซเชียลมีเดียของเราแล้วแล้วมีเพื่อนของเรามากดซื้อสินค้าจากลิงก์ของเราเราจะได้ค่าคอมมิชชั่นด้วยโอ้มกนนอยูชิคก็ได้เงินเรย อยากเป็นยูพิกเกอร์กันแล้วล่ะสิขั้น <c oughs> ตอน,นง่ายๆนะคะให้ไปดาวน์โหลดแอปยูพิกก่อนเลยหลังจากนั้นลงทะเบียนง่ายมากด้วย,ลยไลน์ a c e b o o k หรือเบอร์มือถือของเราแล้วเราก็ซื้อสินค้ายูพิกชอยจากแอปซึ่งเราจะได้สินค้ายูพิกชอยในราคาพิเศษด้วย <c oughs> แล้วหลังจากนั้นเราก็จะได้อัปเกรดตัวเองเป็นยูพิกเกอรทันทีเ่นเื่้ยเหรอคะเหนื่อย <c oughs> เล่นใหญ่เกิน <c oughs> แล้วตอนนี้นะคะจะมาบอกกันแบบละเอียดเจาะลึกกันไปเลยนะคะว่าการเป็น u p พิกเกอร์เนี่ยดียังไงบ้างช้อปคุม้มเมื่อลงทะเบียนเป็นสมาชิก u p พิกเกแล้วช้อปกับยูพิกก็รรับเงินคืนได้เลย <c oughs> มันคุ้มตรงนี้แหละแกะไม่ต้องเสียค่ารถค่าน้ำมัน <c oughs> แค่สั่งของออนไลน์นอนรอสบายๆอยู่ที่บ้านขอมาส่งปุ๊บแล้วก็ยังได้รับเงินคืนอีก เพิ่มรายได้เมื่อลงทะเบียนเป็นสมาชิก UP i c k เ er, กแล้วเราแชร์สินค้าลงไปในช่องทางโซเชียลมีเดียของเราแล้วเพื่อนของเราเนี่ยมากดซื้อสินค้าจากนิ้ของเราเราก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นจาก Youpick โอ้โหเนีย่ยิ่งแชร์มากเท่าไหร่ยิ่งเพิ่มโอกาสในการทำรายได้มากขึ้นเท่านั้นแล้วก็ยังทำได้ทุกที่ทุกเวลาด้วยจ้ไม่ต้องสต็อกของ ไม่ต้องไปเช่าโกดังใหญ่โตเพื่อสต็อกของเลยนะจ๊ะแล้วก็ไม่ต้องมาวุ่นวายเรื่องการส่งของด้วยเพราะว่าพี่ยูพิเขาจัดการให้หมดจ้าเรามีหน้าที่ชร์ชาชาอย่างเดียวสร้างรายได้ง่ายๆด้วยปลายนิ้วย้ำอีกครั้งว่ามันง่ายจริงๆแค่แชร์สินค้าผ่านโซเชียลมีเดียของเราเท่านี้ก็เพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้แล้ว แอปดึงดูดแอปดีแอปมีคุณประโยชน์ล่อใจมากขนาดนี้ไว้ใจได้ปะไว้ใจได้อยู่แล้วจียาเพราะว่าแย่เนี่ยลองมาแล้วแล้วก็รวยแล้วด้วย <laughs> ดีขนาดนี้แย่เลยอยากจะชวนทุกคนมาเป็นยูพิกเกอร์กันจะได้ช็อปสนุกแชร์สบายแถมยังมีรายได้เพิ่มด้วยย <Wow. S 1> yeah.